สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จบแล้วแก้รัฐธรรมนูญ เสรีพิศุทธ์ฉะบางพรรค เล่นใหญ่หลอกประชาชน ทำเป็นโวยวายแล้วก็หนีไปเลย จบแล้วแก้รัฐธรรมนูญ มติรัฐสภาโหวตคว่ำวาระสาม ไม่เห็นชอบแก้ไข ฝากสวช่วยทำแท้ง ได้เสียงแค่สองคน ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านความเห็นชอบ ถูกตีตกทันทีเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพรเพชร วิชิตชลชัย ทำหน้าที่ประธานการประชุม ได้แจ้งผลการลงมติในการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ฉบับที่พุทธศักราช ผลปรากฏว่ามีสสเห็นชอบ สองร้อยหก เสียง สว สอง เสียง รวม สองร้อยแปด เสียง ไม่เห็นชอบ สส ไม่มี สว สี่ เสียง รวม สี่ เสียง งดออกเสียง สส สิบ เสียง สว แปดสิบสี่ เสียง รวม เก้าสิบสี่ เสียง ไม่ประสงค์ลงคะแนน สส เก้า เสียง สว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เสียง รวม หนึ่งร้อยสามสิบหก เสียง ดังนั้นที่ประชุมร่วมรัฐสภาเห็นชอบไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภา หรือ สามร้อยหกสิบเก้า เสียง ดังนั้นที่ประชุมจึงมีมติไม่เห็นชอบร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ฉบับที่พุทธศักราช มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพิ่มเติมมาตรา สิบห้าทับหนึ่ง ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญ จากนั้นสั่งปิดการประชุม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในส่วนของสว สองร้อยห้าสิบ คน เสียงส่วนใหญ่ออกเสียงไม่ลงคะแนนและงดออกเสียง ทั้งนี้มีสองสวคือ นายเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ และนายพิสารมานวพัฒน์ เป็นสวที่ลงมติเห็นชอบ ขณะที่นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม นายพลเดชปิ่นประทีป นายไพฑูรย์หลิมวัฒนา นายเสรีสุวรรณภานนท์ ลงมติไม่เห็นชอบ ทั้งนี้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก กำหนดว่าการออกเสียงวาระสามต้องได้เสียงเห็นชอบจากวุฒิสภาไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือ แปดสิบสี่ เสียงจากจำนวนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เสียง แต่การออกเสียงดังกล่าวได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ดังกล่าวทำให้ร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวไม่ผ่านความเห็นชอบ ด้านเสรีพิศุทธ์ฉะบางพรรคเล่นละครหลอกประชาชน โวยวายในสภาแล้วหลบไม่ลงคะแนน คงต้องรอเลือกตั้งใหม่ รอให้ประชาชนตัดสิน ที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงการลงมติที่ประชุมรัฐสภา คว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามว่าเป็นความประสงค์ของผู้มีอำนาจที่ยึดอำนาจมาเขียนรัฐธรรมนูญและตั้งศาลรัฐธรรมนูญเอง ฝ่ายค้านพยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว แต่มีขบวนการเหนี่ยวรั้งตลอดเวลา และนักการเมืองก็ยอมให้ยึดอำนาจของเราไป ให้ศาลตามที่เขาต้องการ เพื่อให้สวสองร้อยห้าสิบคน เลือกนายกต่อไปในอนาคตซึ่งเป็นการสืบทอดอำนาจตามที่วางแผนเอาไว้ ก็อยู่ที่ฝ่ายการเมือง ทั้งที่มาจากการเลือกตั้ง ยังไปสนับสนุนเผด็จการกันอีก เมื่อคืนก็แสดงบทบาท ไม่เอาอย่างนั้นอย่างนี้ โวยวายในสภา แล้วก็หลบไม่ลงคะแนน ทั้งที่ควรจะลงคะแนน แม้ฝ่ายประชาธิปไตยจะแพ้ก็ยังดูดี ไม่ใช่มาเล่นบทหลอกลวงประชาชนไปวันๆ เพราะต้องใช้เสียงสวแปดสิบสี่คน เขาไม่ยกให้หรอก มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ยกให้ แม้ฝ่ายค้านจะยกเต็มที่เท่าไหร่ก็แพ้ เราต้องเลือกตั้งกันใหม่ และให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจ จะปล่อยบ้านเมืองเป็นอย่างนี้หรือ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ